ว่าสกวหรือถ้าเป็นต่างประเทศ NSF อะไรอย่างเงี้ยเขาก็คือควร จะให้งบ โดยมีนโยบาย ประเทศไทยในอีก5 ปีข้างหน้าอยากจะพัฒนาเรื่องไหนบ้าง บอกมาเลย ใครทำวิจัยตามนโยบายพวกนี้ก็จะได้รับการพิจารณางบประมาณเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นการวิจัยจะช่วยกันไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างทำ อย่างเราจะพัฒนาโลจิสติกมีแผนแม่บทโลจิสติกแล้วเรา define หรือยังว่า research ที่ขาดตรงไหนนะฮะ และสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการเข้าถึงข้อมูล ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นในหน่วยงานเดียวกัน หรือระหว่างหน่วยงานเดียวต่างหน่วยงานการเข้าถึงข้อมูลนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม ก็แล้วข้อมูลก็เป็นพื้นฐานสำคัญของการวิจัยครับผมอันนี้ก็เป็น obstacle ต่างๆ แล้วก็ถ้าเราแก้ปัญหาพวกนี้ได้ ผมเชื่อว่าเราสามารถจะ bridge the gap ของ research กับงานวิจัย
ถ้าผมสรุปไม่ผิดนะครับที่ ดร.สุรเชษฐ์พูดก็คือว่า จริงๆก็ยังพูดคนละภาษาอยู่ แต่จะให้พูดภาษาเดียวกันได้เนี่ยต้องเอารัฐหรือคนที่มา สนับสนุนเงินทุนหรือข้อมูลต่างๆถึงจะพูดจากันรู้เรื่อง อย่างนี้ อุตสาหกรรมเนี่ยไม่ควรจะลงทุนเองหรือ มันลงทุนไปจ่ายเงินไปก็ไม่ได้ทำให้นักวิจัยทำ เรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเท่าไหร่หรือว่า จะทำยังไงดีมันพูดจาไม่รู้เรื่องต้องให้รัฐบาลมาช่วยอย่างเดียวหรือ แล้วรัฐบาลเมืองไทยไม่ได้พูดกันง่ายๆหรือเปล่า ไม่ทราบว่าท่านอาจารย์มีคิดว่าจะทำยังไงดี ถึงจะคุยกันภาษาเดียวกันรู้เรื่อง แล้วไม่ต้องนะต้องหาคนที่สามหรือว่าการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเกิดประโยชน์งานวิจัยผมเชื่อยังไงก็มีประโยชน์ แต่ทำอย่างไรที่จะมาใช้ได้จริงๆไม่ทราบว่าท่านผู้ใด คิดว่ามีไอเดียในการที่ จะดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปอย่างไรครับ มีครับครับท่านอาจารย์ศิรงค์ครับ
เห็นมันครบรอบพอดีนะก็ <laughs> ผมก็ เอางี้แล้วกันเอาประสบการณ์แล้วกันคือว่า ผมก็ คิดว่าเราอยู่ในแวดวงวิชาการเนี่ย ก็หวังว่าจะได้ใช้ความรู้ล่ะเอาไปใช้ประโยชน์ข้างนอกบ้างไม่ใช่สอนแต่นิสิตใช่ไหมเปิดตำราสอนอะไรต่างๆส่วนหนึ่งมันไม่สนุกอะนะอีกส่วนหนึ่งมันไม่มีประโยชน์เท่าที่ควรนะเพราะฉะนั้นก็สิ่งที่ผมได้ทำก็คือว่าผมก็พยายามที่จะ ออกไปหา สิ่งที่เราจะทำได้และจะเป็นประโยชน์นะฮะ กับ สังคมนะฮะ แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันต้องใช้ความพยายามสูงนะครับ ผมก็เคยไปที่บริษัท ใหญ่แห่งหนึ่งซึ่ง เราก็คิดว่าเฮ้ยมันเหมาะกับบริษัทของเหมาะกับความรู้ของเราที่เรามีเพราะว่าเราจะได้ไป apply ใช้ เราก็ได้พา นิสิตอะไรไปช่วยทำงาน อย่างดีบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่เราตั้งเป้าไว้ นะครับแต่งานของเราเนี่ยมันผมก็เรียนเขาตั้งแต่ต้นว่า งานที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้เป็นงานแบบเป็น quick fix ที่จะไปให้ ผลอะไรในฉับพลันแล้วก็ ไม่ยั่งยืนนะครับสิ่งที่เราทำเนี่ยเราคือจะสร้างสิ่งที่มันยั่งยืนผมเปรียบเทียบว่าเราไม่ได้ไปปลูกหญ้าปลูกอะไรเราจะปลูก ต้นจามจุรีนะฮะให้มันยั่งยืนใหญ่โตแล้วก็ให้ร่มเงาต่อไป บังเอิญผมอยู่จุฬาเลยยกตัวอย่างต้นจามจุรีนะครับก็เลยแต่ว่า อันนี้ มัน ไม่ได้เป็นสิ่งที่รับรู้แล้วก็ appreciate จากข้างนอกเท่าที่ควรนะครับ เมื่อเราได้พัฒนาใช้เวลาใช้อะไรต่างๆไปแล้วเนี่ยปรากฏว่า สิ่งที่เกิดปัญหาคือเขาก็ชอบงานของเราแต่ว่า ปัญหาใหญ่มากอันหนึ่งก็คือว่าเขาไม่มีคนที่จะไปรับต่อ งานที่เราทำไปเนี่ยเอาไปปฏิบัติต่อให้ต่อเนื่องให้เกิดประโยชน์นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอุปสรรคอันหนึ่งแต่ว่าอันนี้ก็ต้องอดทนแล้วก็ ไม่ย่อท้อนะฮะที่นั่งอยู่นี้แล้วก็ที่นั่งอยู่ข้างล่างอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย คือเราทราบว่าเรามีอะไรอยู่เหมือนเรามีอาวุธลับอะไรสักอย่างแล้วเราช่วยคนอื่นได้ แต่ว่า ข้างนอกเขาไม่รู้นะครับไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องเดินออกไปแล้วก็เอาไปให้เขาเห็นว่าเราทำอะไรได้บ้าง นะอันนี้ก็ต้อง ใช้ความพยายามและความอดทนสูงนะครับ นะ
ครับแสดงว่าที่อาจารย์ศิรงค์พูดก็แปลว่า งานวิจัยเนี่ยมีประโยชน์แน่ๆแต่ว่าขายยาก แล้วจะไปขายเนี่ยคือต้องเดินไปหา ค่อนข้างจะพยายามขายแล้วเขาไม่รู้ว่าพอซื้อไปแล้วจะใช้หรือไม่ใช้ด้วยซ้ำ
คือโดย ทั่วไปถ้าเราทำโปรเจกต์เนี่ยเราก็จะทราบว่า ทางบริษัทเนี่ยต้องการอะไรที่รวดเร็ว อะไรก็ได้วันนี้ถ้าไม่ใช่เมื่อวานนี้นะฮะ ก็เอาให้เร็วที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่าเราทำขอเวลา งานที่เราทำมันเป็นกึ่ง research เสมอนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็น ตอบปัญหาโจทย์ทางธุรกิจแต่ว่าที่เราทำมันก็เป็นกึ่ง research ต้องคิดนะครับ เราไม่ได้สร้างเช่นไม่ได้สร้างซอฟต์แวร์ขึ้นมาลักษณะเป็นเปิดขึ้นมาแล้วใช้ได้เลยเหมือน Microsoft Word หรืออะไรใช่ไหมเราก็ต้องมีการคิดอัลกอริทึมมีการคิดอะไรต่างๆซึ่ง มันต้องใช้เวลาและมัน work หรืออาจจะไม่ work ในบางกรณีแล้วก็ต้องมีการแก้ไขมีการ revise กลับไปกลับมาอยู่เสมอ นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นธรรมชาติของงานลักษณะนี้ซึ่งมันต้องใช้เวลานะครับแล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดว่ามัน work เมื่อไหร่เนี่ยเราจะสามารถปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานของบริษัทนั้นๆได้อย่างเยอะมากนะครับ ก็แต่ว่านี้ทางบริษัทอาจจะโดยทั่วไปในเมืองไทยเนี่ยอาจจะไม่อดทนพอที่จะ รอหรือว่ายอมล้มบ้างเสียเงินบ้างอะไรบ้างนะครับก่อนที่จะได้ต้นจามจุรีสักต้นนะฮะ
ครับ แสดงว่า ก็สงสัยอย่างหนึ่งอาจารย์บอกว่ามัน บริษัทก็ต้องลงทุน แล้วก็ต้องรอ ใช้เวลา อย่างนี้ ทำเหมือนที่ชาวบ้านก็ทำกันดีกว่าไหมเราไปซื้อโน้ตฮาวเข้ามาเลย อ้าวคนอื่นก็ทำวิจัยแล้วเราทำเองทำไมล่ะมันคล้ายๆกันซื้อเข้ามาแล้วกันใช้งานได้เลย เสียเงินเหมือนกัน ดีไหมครับ ไม่ทราบ เชิญครับท่าน
มันมีสองแบบ ถ้าเกิดจะซื้อ black box out of the box มาเลยเนี่ย มันดูดีครับ แต่ว่าเวลามา apply กับปัญหาจริง ๆ เนี่ย เรามี business requirement เยอะมาก ปัญหาบางอย่างที่เขาทำเป็น black box ขึ้นมาเนี่ย ที่ไม่ได้ customize กับ problem ของเราอ่ะ มัน ส่วนใหญ่ create จากwell known algorithm นะครับผม ซึ่งจริง ๆ แล้วถ้าเกิดมาเราต้องการ add business requirement เข้าไปมากขึ้นเนี่ย มันต้อง work around แล้วใช้งานยาก ผมว่ามันเป็นการง่ายที่ management จะซื้อ black box แต่จริง ๆ แล้วถ้าเกิดเขามีคนที่รู้เข้าไปได้เนี่ย ไม่ควรจะซื้อ black box ไปเลย ถ้าเกิด problem เขาไม่ได้ simple มาก ๆ นะครับผม <coughs> ผมว่าเราควรจะซื้อแล้วมา customize ของเราเองได้ ซื้ออะไรก็ตาม ถ้าเราจะซื้อเราไม่ต้อง develop เองทั้งหมดก็ได้ แต่เราซื้อซื้อแล้วซื้อโค้ดเข้ามาด้วย แล้วก็เพื่อเราก็ understand ต้องเข้าใจขอโทษนะครับผมพยายามคิดภาษาไทยต้องเข้าใจว่าอัลกอริทึมของเขาเป็นยังไง สามารถ customize ได้ แต่ผมขอตอบนิดนึงผมเข้าใจเรื่องที่ academic กับ industry เพราะผมเคยอยู่ใน academic มาก่อน แล้วผมเข้าไปใน industry ผมว่า gap มันอยู่ที่ว่า เราเข้าใจ business แค่ไหน ก่อนที่เราจะไปขายอะไรให้ใครเนี่ย เราต้องคิดใน perspective ของ industry ด้วย มีคนมาขาย product ตัวหนึ่งให้คุณเหมือนกับ imagine ว่าคุณมี salesman มาขายของที่บ้าน salesman มาขายของบางอย่างให้คุณเนี่ย แล้วถ้าเซลแมนคนนั้นไม่รู้ product ไม่รู้ business ของคุณ ไม่รู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ คุณจะซื้อของเขาไหมครับ วอลมาร์ทเราก็คงไม่ซื้อ สำคัญแล้วถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนจริงๆเนี่ยเราจะต้องถ้าเราอยากจะ close the gap จริงๆ เราต้องเข้าไป understand ว่า business เขาทำอะไร เขาทำอะไรได้บ้าง แล้วเราพยายามเอาความรู้เราเข้าไป apply ตรงนั้นมันคงใช้เวลาแต่ ถ้าเราเข้าใจเขาผมว่าขายได้ครับ
ครับ
ใน Walmart เราเองก็ต้องขายเราก็ต้องมา present ให้กับ senior management แต่เราต้องเข้าใจ business เขาก่อน หลังจากนั้นเราถึงโอเค เราทำ prototype ขึ้นมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะ add คือเวลา industry ไม่รอเวลาครับ บอกว่าโปรเจกต์1ปีโปรเจกต์2ปีเขาไม่รอหรอกครับ ถ้าเกิดต้องทำเป็น phase บอกว่าโอเคเราจะ deliver phase 1ภายในกี่เดือน 1 เดือน 2 เดือน อย่างน้อยมี prototype ออกมาให้ได้ เวลาต้องเร็วถึงจะขายได้ ขั้นที่หนึ่งรู้จัก business เขาขั้นที่สอง deliver quickly with quality นั่นถึงจะขายได้ครับ
ครับ
อันนี้เป็นแค่ไอเดียของผมนะครับ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับไงก็ครบวงแล้วนะครับก็วงไปเรื่อยๆครับ
จริงๆผมขอเสริมประเด็นนี้จริงๆแล้วผมด้วยมุมมองผมเองเนี่ยผมคงไม่ได้มามองจากมุมของธุรกิจขนาดใหญ่ ผมจะมองจากในลักษณะของ SME ในประเทศไทย จริงๆ อย่างที่อาจารย์ศรีรงค์ได้ท่านได้กล่าวมาเนี่ยว่าบางครั้งเนี่ยบางทำไปปุ๊บบางทีมันอาจจะใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับเพราะว่าบางทีเราไปเจอ tip of the iceberg บางทีบริษัทเองเขาก็ไม่ได้มีการทำ need assessment เขาไม่รู้หรอกครับว่าจริงๆปัญหาเขาคืออะไร แต่บางครั้งเขามาเห็นปัญหาอยู่ที่ ยอดน้ำแข็ง แต่จริงๆแล้วบางทีแล้วเขาก็บอกว่าให้คุณไปแก้ปัญหานี้ นะครับแต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้ล้วงลึกลงไปหรอกครับว่าไอ้ root ที่เป็นต้นตอของปัญหาของคุณนั้นมันอยู่ตรงไหน แล้วบ่อยครั้งที่เราทำโปรเจกต์หรือว่าเราจะแก้ปัญหาเนี่ยนะครับบางทีมันก็เหมือนกับเป็นเรื่องฉาบฉวย แล้วก็บางทีทำไปแล้วก็ ไม่สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้อย่าง มีประสิทธิภาพ 100%นะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมพูดว่าบางครั้งปัญหาของแต่ละสถานประกอบการเนี่ยถึงแม้จะเป็นลักษณะของสถานประกอบการแบบเดียวกันเป็น ผู้ให้บริการ logistics เหมือนกันนะแต่เขามี internal มี flow ในการทำงาน มีรูปแบบในการทำงานที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางทีลำพังเองคนในบริษัทเองเนี่ยคนตั้งปัญหาก็ยังมองปัญหาของตัวเองไม่ถูกเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาจะต้องมาแก้ที่ประเด็นไหน แล้วบางทีสุดท้ายหลายๆเรายกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะครับอย่างเช่นองค์กรขนาดใหญ่ implement ระบบ ERP ทุกคนมองว่าเป็นเรื่องง่าย seamless สุดท้ายเป็นไงครับ ระบบล่มเจ๊งเละ ระบบใหญ่ซื้อระบบ simulation บริษัทเมืองไทยนะครับ ผมว่าอาจจะยังไม่คือ Walmart เนี่ยอาจจะเป็น out of the league มันเป็น big player นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ในเลเวลของเมืองไทย ซื้อระบบ อะไรใหญ่ ๆ ขึ้นมา แต่ว่าขาดความเข้าใจในความสามารถในการใช้งาน เหมือนเราซื้อ iPad นะครับ แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะใช้มันที่เต็มฟังก์ชันที่มันเป็นไปได้ อันนี้ก็จะเกิดขึ้นบ่อยครั้งในการลงทุน แล้วก็มองว่าการลงทุนลักษณะนี้ไม่มีความคุ้มค่า เสียเงินไปเป็นล้าน แต่ว่าใช้งานไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วมันก็ต้องมานั่งมองตัว business เองก็ต้องมานั่งมองความก็มองยังไม่เห็นความเข้าใจของตัวเอง แล้วก็ยังไม่เห็นคุณค่าว่านะครับเพราะยังใช้เงินไม่เป็น หรือยังไม่รู้ว่าจะต้องใช้ใครมาแก้ปัญหาตรงไหน ก็เลยยังไม่เข้าใจว่า contribution ที่เกิดจากการวิจัยเนี่ยมันก่อให้เกิดอะไรนะครับ เพราะทุกคนก็จะต้องด้วยความที่ต้องแข่งขันเร่งรีบอยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองจากตรง industry แล้วจริงๆ industry คนไทยตอนนี้เขามี factor หลาย ๆ อย่างที่ เขาจะต้องเลี้ยงตัวเอง หมุนเวียน cash flow เอาตัวให้รอดเพราะปัจจัยอะไรที่มันทำให้เขารู้สึกว่าเสียเวลาวอกแวก หรือว่าช้าไม่ทันการเนี่ย ก็คงยังไม่เป็นอะไรที่ต้องรีบมาคิดทำยังไงให้ตัวเองอยู่รอดทำยังไงให้ตัวเองขายของได้ทำยังไงให้ออเดอร์ไม่หายนะครับ บางครั้งก็ทำให้เขาละเลยในสิ่งที่มันเป็นพื้นฐานเป็น foundation ฉะนั้นบางทีถ้าเราล้วงจาก tip ของ iceberg ลงไป แล้วเราก็จะเห็นจริงบางที root ของปัญหามันเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยนะครับ มันอยู่ที่ว่าแก้ตรงประเด็นไหม ทีนี้กับคำถามที่ดรวิกรมโยนขึ้นมาในเรื่องของ ทำยังไงที่จะมี incentive ในเรื่องของ ความเข้าใจในการทำ วิจัยและพัฒนาของภาคเอกชนมากขึ้นนะครับ ถ้าในมองในมุมมองของระดับนโยบายเชิงนโยบายคุณลองดูสิครับว่างบประมาณของกระทรวงไหนจะโดนตัดก่อนเป็นกระทรวงแรก กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็จะเป็นหนึ่งในกระทรวงแรกที่จะโดนตัด สวทช เองก็โดนตัดงบประมาณเยอะ นะครับ เพราะว่าด้วยที่ความเข้าใจของคนที่นะครับ เป็น policy maker เนี่ยนะครับยังมองไม่เห็นความนะครับ ศักยภาพจากการทำงานวิจัย แล้วก็เอางานวิจัยไปใช้ประโยชน์ได้ ฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลเองเนี่ยนะครับปัจจุบันลงทุนงบวิจัยอยู่ที่น้อยกว่า 0.5% ของ GDP น้อยมากๆนะครับประเทศที่พัฒนาแล้วนี่อยู่ประมาณ 1-2% นะครับ ซึ่งเป็นปริมาณที่ต่ำมากนะครับจริงๆท่านนายกนะครับก็เคยพูดว่าอยากจะพยายามนะครับ up ขึ้นมา แต่ก็คงจะเป็นการแค่ขายฝัน ฉะนั้นในเบื้องต้น รัฐบาลนะครับในภาพรวมเนี่ยในแง่ของ government agency จะต้องมีการใส่ incentive ทุกประเทศที่พัฒนาแล้วจะเห็นว่างบวิจัยของภาครัฐบาลจะเยอะในช่วงแรก ใส่พลังเข้าไปใส่ incentive ในมุมมองของภาษีนะครับถ้าเราดูในยุโรปเนี่ยหลายประเทศนะครับในยุโรปมีนะครับความกระตือรือร้นของผู้ประกอบการเนี่ยนะครับใน industry เนี่ยมีความกระตือรือร้นที่จะทำเพราะว่ามันมี incentive ในเรื่องของ tax นะครับในเรื่องของหลาย ๆ อย่างการจ้างงานที่เกิดขึ้นจากการทำวิจัยนะครับผลลัพธ์ที่เกิดจากงานวิจัยตรงนี้เนี่ยถ้าเรามอง impact นะครับปัจจุบันนี้เมืองไทยนะครับถ้าเราดูมันจะมีเคสของเมืองไทยกับแคนาดานะครับแคนาดาก็มีการวิเคราะห์ถึง impact economic assessment จากการใช้เงิน1ยู1ดอลลาร์แคนาดานะครับจะให้ contribution กลับมาในมุมมองของ economic impact ประมาณ 7 เท่า นะครับในเมืองไทยเราเนี่ยในโครงการอย่างในโครงการ iTAP ที่สวทชทำเนี่ยก็ได้มีการประเมิน economic assessment โดยใช้ทีมจากมหาวิทยาลัยการค้า ก็ประเมินกลับมาว่า 1 บาทเราจะได้กลับขึ้นมาในรูปของผลตอบแทน 5 บาท นะครับแต่สเกลเรายังเล็กกว่าเยอะนะครับเมื่อเราสามารถผลักดันให้นะครับผู้ประกอบการมีความเข้มแข็ง อย่างเช่นถ้าเราดูในปัจจุบันอย่าง SCG นะครับนโยบายของคุณกานต์ตระกูลฮุนเนี่ยนะครับเพราะว่าท่านไปต่างประเทศเราก็มีแต่คนเหมือนกับพูดทำนองลูกดาวว่าบริษัทอยู่ใหญ่ขนาดนี้แต่ทำไมอยู่ไม่เคยที่จะแยแสในการที่จะผลักดันในเรื่องของการ ทำวิจัยและพัฒนาและก็ในเรื่องของ innovation กลับมาจาก conference นั้นคุณกานต์ก็คงจะต้องรีบนะครับก็ตอนเราเห็นปัจจุบันว่า SCG เป็นยังไง ถ้าเราสามารถผลักดันให้พวกรายใหญ่นะครับตรงนี้เนี่ยเพราะเราถ้าเรามองดูในแง่ของเงินวิจัยที่เขาลงไปมันก็จะกลับคืนมาในรูปของภาษีอากรที่จะคืนมาให้กับรัฐบาล ถ้ารัฐบาลมองตรงนี้ออกปุ๊บเนี่ยนะครับประเทศมันก็จะเจริญแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการ bridge the gap ตัวหนึ่ง แต่ว่าผมก็คิดว่า ไม่รู้ว่า ทั้งชีวิตนี้ผมจะได้เห็นไหม
ท่านอาจารย์กันบอกว่าปัญหามาจากนักการเมืองหรือครับ อันนั้นเราไม่พูดถึงกันแล้วกันว่า
ผมว่ามันอยู่ที่ mindset มากกว่า เพราะว่าไม่ใช่ใครผมว่า mindset ของคนเรายังมองตรงนี้ไม่ออก ผู้ประกอบการเองก็ไม่มี mindset ในการที่จะเข้าใจว่า เฮ้ยอยู่ ยกตัวอย่างนะ เวลาเราทำ5สอทุกคนรู้จัก5สอใช่ไหมครับ เป็นไงครับ คุณ save อะไรบ้าง Save เวลา save ความสูญเสียที่ไม่จำเป็นหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันเป็น basic ที่เราถ้าเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันพองานวิจัยที่ขั้น advance เนี่ยมันก็ถูกพัฒนามาจากไอ้เรื่องที่มันไม่ได้ยาก วันนี้ที่เรามองดูงานวิจัยหลาย ๆ อย่างเนี่ยถ้าเรามาฟังดูโจทย์หลาย ๆ อย่างที่เรานะครับ ผมก็ ให้ทุกคนได้มองว่า inspiration ในการทำงานวิจัยเนี่ยบางทีมันอาจจะมาจากบางประเด็นที่มันไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปแต่เราสามารถที่จะ ลิงก์มันให้เห็นถึง impact ที่มันจะเกิดขึ้น เหมือนถ้าเรามองในทั้ง supply chain การแก้ปัญหาที่เรามองไม่เห็นทั้ง supply chain เหมือนเราไปเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราไปทุบมันลงไปปัญหานั้นกด แต่ปรากฏว่ามันไปโผล่อยู่ที่จุดอื่น นั่นแปลว่าเราไม่สามารถนะฮะเราไม่ได้มีการประเมิน need assessment หรือว่าการแก้ปัญหาที่มันจะเป็น root cause ที่สุดท้ายแล้วมันก็จะแก้ทุกปัญหา นะครับมันไม่ใช่ว่าเป็นการที่ไปแก้ที่ tip of the iceberg สุดท้ายมันก็ยังมีภูเขาน้ำแข็งซ่อนอยู่ที่เรามองไม่เห็น
โอเคครับ นั้นเราลองมองไปด้านอื่นเดี๋ยวสมมติว่างานวิจัยเนี่ยนะเราทำได้ในเมืองไทยแล้ว แต่เราไปทำ optimization นะเราจะหาจุดที่ดีที่สุดเนี่ย เราต้องมี ตัวเลือกในการตัดสินใจ คือมี options เยอะมันต้อง เครือข่ายของเราต้องยืดหยุ่นเพียงพอ ตัวอย่างเช่นจะขับรถจาก กรุงเทพไปนราธิวาสต้องมีหลายเส้นทาง เพื่อจะได้หาหนทางไป แต่ไปมาแล้วดูเหมือนเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ การตัดสินใจมีช่องทางให้เลือกได้น้อยมาก แล้วเราจะ optimize อะไรกันล่ะครับ ไม่ทราบว่าเราพูดถึงจุดนี้แล้วก็ลองถามแล้วก็วนมาถึงรอบก็อาจารย์นกรนะครับผม <laughs> คิดว่าอย่างไรครับ ในเมื่อ optimization มันต้องมีตัวเลือก แต่ตัวเลือกมันบอกท่านอาจารย์บอกเองว่าอาแปะต้องการให้วิ่งเส้นนี้เท่านั้น และเวลานี้เท่านั้น นั่นคือปัญหาใช่ไหมครับ
ผมว่าเป็น strategy มากมากมากกว่า <laughs> optimization บางที เราก็เอาผมยกตัวอย่างกรณีศึกษา ผมสอนปริญญาตรีวิชา Game Theory และ Business Strategy ไม่ทราบว่าเป็น หลักสูตรหนึ่งวิชานะครับสำหรับปริญญาตรี Logistics นะครับ ผมก็ยกตัวอย่างตัวอย่างหนึ่ง เมื่อ2-3 ปีที่แล้วมีบริษัทบริษัทหนึ่ง มาจ้างผมทำ bid milk run ของบริษัท Automotive ค่ายยักษ์ใหญ่นะครับค่ายหนึ่ง นะครับ แล้วบริษัทที่มาจ้างเนี่ยเป็นบริษัทคนไทยนะครับบอกอาจารย์ ผมเห็นมีบริษัทต่างประเทศเนี่ยมารับงานอยู่ตลอดเวลาเลยทำไมเรามันมีอยู่หลายโซนนะครับ อย่างน้อยเราบอกว่าเราน่าจะได้สักโซนหนึ่งนะเป็นบริษัทของคนไทย อาจารย์จะจัด route ทำ milk run ยังไงนะครับ ผมการันตีไปเลยนะครับ ผมบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราใช้อะไรนะไทย optimization ทำอะไรจัด route อะไรยุ่งยากเนี่ย ไม่ได้แน่นอนนะครับ ผมก็เลยบอกผู้ประกอบการรายนี้นะครับ ก็รู้จักสนิทกันในระดับหนึ่ง บอกว่าคุณไม่ต้องห่วง ผมการันตีว่าคุณได้งานนี้แน่นอนนะครับ โดยที่เราก็เอาคำนวณ optimization ทำจัด route อะไรไปนะครับ สุดท้าย นะครับ ผมบอกว่าเรามี strategy เราบอกผมก็โทรศัพท์หาลูกศิษย์ที่เป็นผู้จัดการบอกว่าเฮ้ยอาจารย์ไส้แห้งเลยอาจารย์ใกล้อดตายแล้วขออาจารย์โซนหนึ่งเลย <laughs> นะครับเราก็ได้งานจริงๆมันคือ มันหลากหลายถ้าเกิดเรายึดติดกับในสิ่งที่ เราจัดด้วยต้นทุน ที่ต่ำที่สุดนะครับ ต้นทุนบาทต่อ volume นะครับมันมี trick อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับในเชิงที่อย่าง research กับ industry นะครับ ผมอยากจะสั้น ๆ นิดนึงก็คือว่าที่ผมบอกครับ ผมมองว่างานของเราเนี่ยมันเป็นงาน ถ้าเกิดเราเป็นงาน R&D แล้วก็ทำงาน R&D ทำ paper publish อะไรไป เราเป็นทำ R&D เราทำ lab test หรือเปล่า เราทำ prototype หรือเราทดสอบ industrial run หรือเราทำ commercial นะครับ มันจะมี objective ที่แตกต่างกันนะครับ ณ ตอนนี้ผมก็ ทำในเอกชนมา เพราะงาน 80%ของผมเนี่ยเป็นงานเอกชนส่วนใหญ่นะครับ เราก็มา เข้าใจจุดยืนแล้วว่าเราทำผมจะพูดกันในทีมเสมอว่า เราไม่ใช่แบกเทียนพรรษาเข้ามานะครับ นักวิจัยนะครับในเชิง research ไม่ใช่แบกเทียนพรรษาขึ้นมาแล้วพยายามจุดเท่าไหร่ก็จุดไม่ติดนะครับ คุณเอามหาลัยหรือว่าเอา academic ไปขาย industry เนี่ยยังไงก็ขายยากแน่นอนนะครับ เราทำไงเราจะเป็นแค่ไม้ขีดไฟแค่ก้านเดียวแค่จุดออกมามีแสงแค่วาบเดียวนะครับ แล้วก็ industry เอาเทียนพรรษาเนี่ยมาจ่อกับไม้ขีดไฟของเรานะครับ นี่คือเราพยายามที่จะขายไอเดียมากกว่าที่จะไปลง implement หลัก ๆ จริง ๆ นะครับ นี่ก็เป็น